หยิบอะไร
ฮัลโหลหวัดดีเพื่อน เนี่ย วันเนี้ยเราว่านะ เนี่ย เราได้ภารกิจใหม่มาแล้วนะเว้ย จริงเหรอจริงเหรอ อืม งั้น งั้นเราไปทำภารกิจกันเพื่อน เฮ้ย อย่างแรกนี่คืออะไรอ่ะ ถามอย่างดิ คุณบาซูก้าไง ไม่รู้เหรอ เป็นทหารมากี่วันเนี่ย ถึงเวลา เฮ้ย ศัตรู ศัตรูเหรอ เฮ้ย เร็ว จัดการมันเลย เฮ้ย ยิงกลับสี่ร้อยเลยเหรอ ไปเอาบาซูก้า มา แล้วก็จะยิง บังเกอร์ ทำลายบังเกอร์ ตู้ อ่า อ่า ยิงทำลายบังเกอร์ ศัตรูเร็ว ทำลายทำลาย ไปไปไปสิเพื่อนไปสิ เอาเหรอ ยิงทำลายบังเกอร์ศัตรู ตู เอ อา อาอา อืมจะตาย